ค่ะ CoachSimNumberone นะคะ วันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการไล่สีจากแอป ibisPaint นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่แอป ibisPaint นะคะ แล้วก็แกลเลอรี่ของฉันค่ะ จากนั้นให้แตะเครื่องหมายบวกนะคะ แตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เพื่อไปเลือก ผ้าใบ เราจะมาเลือกขนาดอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งต่อหนึ่ง เอส ดี ค่ะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเราได้ผ้าใบมาแล้วนะคะ ให้เราใช้สองนิ้วย่อผ้าใบเข้ามาเพื่อเห็นภาพรวมนะคะ จากนั้นเราก็เข้าที่ layer นะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นเลขหนึ่งด้านล่างนี้ แตะเข้าไปค่ะ แล้ว มาเลือก layer โปร่งใสสีดำค่ะ เพื่อความชัดเจน นะคะ เพื่อความชัดเจนอ่าจากนั้นเราก็ แตะที่ตัว ทีค่ะ ตรงนี้นะคะ แตะที่ตัว ทีค่ะ เพื่อ แตะตัว ทีนะคะ เพื่อเลือก พิมพ์ข้อความนะคะ แตะเข้าไปแล้วก็แตะที่หน้าจอครั้งหนึ่ง แล้วก็แตะคำว่าเพิ่มข้อความค่ะ แตะเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความ อ่าเราก็แตะที่พื้นสีขาวแล้วพิมพ์ข้อความนะคะ CoachSimNumberoneก็จะพิมพ์คำว่า CoachSimNumberone นะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองเลย CoachSimNumberoneนะคะ number one เมื่อเราได้ตัวอักษรแล้วนะคะ ให้เราเลือกฟอนต์เป็นสีขาวและหนานะคะ แตะไปที่อ่ารูปแบบนะคะ อ่าฟอนต์สีขาวแล้วและหนาด้วยนะคะ จากนั้นก็แตะที่เครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อเราได้ฟอนต์แล้วนะคะ เมื่อเราได้ฟอนต์แล้วเราก็กดเข้าไปที่ layer อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงเลขสองแตะเข้าไปค่ะ แล้วเพิ่ม layer ว่างเปล่าขึ้นมา คือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเราได้ layer ขึ้นมา เราจะเห็นมี layer ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ เมื่อเราได้ layer ที่สามเสร็จแล้ว จากนั้นให้เรา กดรวม layer ตรงนี้นะคะ ตรง ลูกศรชี้ลงที่มีเส้นขีดอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เพื่อทำการรวม layer เขาก็จะถามว่า เราจะแปลงเป็นภาพ raster ไหม นั่นก็คือ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าภาพ raster คือจะไม่เป็นตัวหนังสือแล้ว เราจะเป็นเป็นภาพนะคะ เราก็แตะคำว่าโอเคค่ะ เมื่อเราได้ภาพ raster แล้วนะคะ จากนั้นก็เลือก Alpha Lock ค่ะ ตรงนี้นะคะ รูปกุญแจที่มีตัว A อยู่ด้านใน เราก็แตะ Alpha Lock ค่ะ แตะปุ๊บให้เป็นสีน้ำเงิน จากนั้นให้เรา เลือกแปรงสี นะคะ เลือกแปรงสี ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกแปรงสีโดยใช้แปรง Airbrush สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไปค่ะ Airbrush สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ จะเอาตรงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ ที่มีลูกกุญแจค้างอยู่ ให้เราแตะเข้าไปนะคะ อ่า แตะเข้าไป เขาจะถามเรา เราก็ใช้ได้ฟรี ดูโฆษณาเราก็สามารถใช้ได้ฟรี เราก็แตะเข้าไปค่ะ เราก็ดูโฆษณาสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาที อ่า เมื่อเราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะคะ เราก็แตะได้รับรางวัลตรงนี้นะคะ เราก็แตะเข้าไปค่ะ อ่า เราก็แตะ อ่า แล้วก็ รับแปรงค่ะ แตะคำว่าโอเค อ่า ตอนนี้เราก็ได้ทั้งตัวหนังสือแล้วก็ได้หัวแปรงแล้ว จากนั้นให้เรามาแตะที่ แป้นสีตรงนี้นะคะ แตะที่แป้นสีตรงนี้ อ่า เข้าไปดูแปรงอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องไหม Airbrush สี่เหลี่ยมคางหมู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องค่ะ แล้วตรงสีตรงนี้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ เพื่อทำการเลือกสี ตอนนี้CoachSimก็จะเลือกเป็นสีที่ชัดเจนก่อน นั่นก็คือสีแดง แล้วเราใช้นิ้วนะคะ เราก็จะเอาหัวแปรงขนาดนี้ ใช้นิ้วเราจะลากจาก อ่า ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ เฉียงลงมาด้าน ด้านซ้าย ขวาบน เฉียงลงมาด้านซ้ายล่างนะคะ แล้วก็ลากไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ จากนั้นให้เราแตะลงไปที่สีอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปนะคะ สีที่สองนะคะ แล้วเราก็ลากเฉียงเช่นเดียวกัน ลากซ้ำๆหน่อยนะคะ สีจะได้ชัดเจน สีต่อไปค่ะ แล้วสีเขียวแล้วนะคะ สีต่อไปค่ะ เอาสีที่ชัดๆเลยนะคะ จะได้เห็นชัดเจน จะได้สวยงามนะคะ สีต่อไปค่ะ สีต่อไปค่ะ เราสามารถระบายได้ทั้งข้อความที่ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแผ่น เป็นหน้ากระดาษหรือว่า เป็นข้อความเป็นแถว เราก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ย้อนกลับทีหนึ่งสีซ้ำนะคะ เอาสี ชัดเจนหน่อย อ่า โอเคนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่าเมื่อเราได้สีเสร็จแล้วนะคะ เราก็แตะไปที่เครื่องมือขึ้นมา เราก็เห็นคำว่าเบลอใช่ไหมคะ ตรงเบลอหยดน้ำตรงนี้เราก็แตะเข้าไปค่ะ แล้วทำการ อ่า วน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 สีเพื่อที่สีจะได้กลมกลืนกันนะคะ แล้วก็วนไปค่ะ โอเค เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราไปที่คำว่า Filter เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วก็แตะคำว่ารูปแบบนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เลือกเส้นขอบด้านนอกนะคะ ให้หาคำว่าเส้นขอบด้านนอกนะคะ เราแตะเข้าไปค่ะ อ่า เราได้เส้นขอบด้านนอกนะคะ เราก็เลือก เราก็เลือกสีนะคะ เอาเป็นสีที่เราชอบเนาะ อ่า สมมุติว่าโค้ชซิมเอาสีนี้ อ่า อย่างนี้นะคะ แค่นี้ เราก็ได้
ไปนะ บัว บ้านอีไง
แบบนี้เราก็ได้ตัวหนังสือที่สวยงามแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกใส่ภาพนูน
ไปว่ากิน ร้านอะไร
ใส่ภาพนูนก็ได้นะคะ อ่า ตัวหนังสือก็จะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูก แตะที่เครื่องหมายถูกจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเซฟ อ่ะ เราก็จะเซฟ โดยการใช้ บันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสค่ะ เราก็จะได้ตัวหนังสือที่เป็นโปร่งใสออกไปใช้กับ พื้นอื่นได้แล้วนะคะ วันนี้โค้ชซิ้มก็นำมาฝาก การไล่สี ในแบบที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้แล้ว คลิปต่อไปโค้ชซิ้มก็จะ มาสอนวิธีการไล่สี ในแบบที่สองอีกนะคะ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้โค้ชซิ้มด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตาม ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ